โอ้ ของแท้ตัวนี้
มวยไทยดีกว่ามวยไทยมรดกโลกสวัสดีคนดูทั้งแปดแสนท่านนะครับทักทายลุงได้นะ say hello ได้นะ อันนี้แมตช์นี้ก็ลุงก็จะลง stream นะเดี๋ยวถ้าจบแมตช์นี้นะยังไงก็เจอกันอีกทีวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายสองโมงกับกิจกรรมเล่นกับลุงลุ้นรับกล่องนะครับเอาไว้ขิงลุงหรือถ้าได้มาจอยกับลุงได้เล่นกับลุงมีโอกาสได้กล่องอยู่แล้วนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับดวงครับว่าพกดวงมามากน้อยแค่ไหนฟันศอกอย่างเดียวเลยดูท่าเดี๋ยวจะฟันศอก ปาบปาบปาบมาดิ มาดิ มวยไทยไทยมรดกโลก ไอ้นี่แหละคนแบกของลุงมาแล้ว เปิดบัตรโชว์เลยครับผม ยอดมากยกนิ้วเลยยกนิ้วเลย นี่ยกนิ้ว ยกนิ้วอย่างนี้อ่ะเขาเรียกว่ายกนิ้ว อุ้ยเบาโอ้โห เฮ้ยได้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 โอ้ยโลขึ้นว่ะ หิวหิวหิว หิวโอไงหิวโอไง เฮ้ยระวัง เมื่อกี้นี้ลุงปิดตาเตะแล้วนั่น โคตรขี้ลาเลยลุง ขอโทษนะ ไม่คิดว่ามันจะตาย ต่อต่อต่อเอาเลยเอาต่อต่อ โอ้สวยสวย โอ้ได้ว่ะโอ้สวยว่ะโอ้โหสวยสวย สุดยอดมาก สุดยอด เตะแล้วนะลุงเตะแล้วนะโอ้ลุงเตะแล้ว โอ้ยไม่ทันนะ โอ้ ไม่ทันโอ้ เออไม่ได้โทษทีอ่ะเฮ้ยหมีมาว่ะ อุ้ย โอ้โดนปัดอีก เออ โอ้ย อีถ้าเตะโดนนี่เข้าไปจอยเลยเนี่ยโอ้โหลุงห้าศูนย์เลยเหรอ โอ้ยตุ เจ็บ เจ็บเจ็บ ไร ลุงไม่น่าเลยวะ อ้าวเป้งเว้ย เอ้ยไม่น่าเอาชัด ดาวไปให้เขาเฉย เอ้ยระวังระวังคลิป ยูมิอ่ะยูมิ เอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาดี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  เอาดีเอาดี เอาดีเจอลุงลีดูดเลือดเข้าไปอะ ของมันนำ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเตะหมาด้วยว่ะ เทปะโอเคโอเคกลับบ้าน เทไม่กลับจะได้ เอาแรงไปเตะหมา ดันเลย ดันเลย ตีป้อมตีป้อม เฮ้ย อุ้ย ป่ามาจากไหนวะ ดีเว้ยนะซัดไหวว่านะซัดดูดเลือดเยอะๆโอ้โหป่ามันแจมอ่ะ late game ไม่ได้นะเนี่ย late game ไม่ได้ต้องรีบจบ โอ้ย มันเตะแล้วมันกันพายุเราอ่ะนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ โอ้โหเห็นไหม เอดีลุงยังโหด โอ้ย กันป้อมให้
โอ้
แยกดัน
ของแท้ตัวนี้
อุมาแน่ เฮ้ย มาสองเหรอ โอ้ย เยอะเกินว่ะ
ว่ายไม่นาน
โอ้ย จะแฟนจะแฟนแล้วไปใส่อะโอ้ยเต็งเลยว่ะ โอ้ย หมดรอเลยเว้ย เดินก็เดินช้า เต็งว่ะโอ้เมื่อกี้นี้นะถ้า หล่อเลยอะแบบ จังหวะได้เลยอะ โคตรหล่อเลยอะ หมดอะตายหมดอะ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดอ่ะ นี่ลุงแบก ก็เลย เอฟ ซี มา เรามาเตรียมลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้รับเป็นผู้โชคดีในกิจกรรมเล่นกับลุงลุ้นรับกล่องนะครับผม ได้เลย S โอ้โหลีซิน S นะ ของจริงของจริงของจริง มามาลุ้นกันนะ เอฟ ซี ใครจะเป็นผู้โชคดีในกิจกรรมเล่นกับลุงในครั้งนี้ของประจำวันเสาร์นะครับผมซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้ มา มาลุ้นกันรายชื่อละนะครับผมก็จะมีมูรักนะครับ บี เอ็ม แล้วก็ชิบานุดีนัสนะครับแล้วก็แบงค์นะครับ ก็สเวกแล้วก็บอยนะครับแล้วก็ อาร์ เอ เอส ดับเบิลยู นะครับแล้วก็แบงค์ซ่าแล้วก็ Love You Forever แล้วก็พาสลอสนะครับผมสิบสองคนนี้นะครับจะมีหนึ่งคนนะครับที่จะได้รับกล่องทองของลุงไปนะครับผมเรามาช่วยลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีไปสปินแล้วนะครับ เอฟ ซี มาลุ้นกันนะครับ ตึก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 ขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดี เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ขอแสดงความยินดีกับคุณ เอ เอส ดับเบิลยู คิว อี อาร์ จี ที หนึ่งสองสาม ด้วยนะครับเป็นผู้โชคดีได้รับกล่องทองของลุงไปนะครับไว้เสาร์หน้า มาเล่นกันอีกแล้วก็มาลุ้นรับกันดวงอาจจะเป็นของคุณนะครับกล่องทองอาจจะเป็นของคุณนะครับผมแจกเลยขอแสดงความยินดีนะครับโอเคคนนี้ครับรับไปเลยครับกล่องทองทองขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณ เอ เอส ดับเบิลยู คิว อาร์ คิว อี อาร์ จี ที หนึ่งสองสาม นะครับ ที่เป็นผู้โชคดีในกิจกรรมเล่นกับลุงลุ้นรับกล่องเอาไว้ขิงลุงนะครับผมประจำวันเสาร์นี้นะครับผมขอให้โชคดีเปิดได้ Legendary Skin นะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม ยินดีด้วยนะครับผมโอเคไปละยังไง ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมในวันเสาร์หน้านะครับ เอฟ ซี บายบายครับผม
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้